Your personal connection
ทำไมไม่ทำอันแรก
ทำไปแล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวทำมันเดี๋ยวทำอันที่สามเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ทำอันที่สามก่อนนะคะ Email is your personal connection to the internet. อ่า เดี๋ยวตามนะคะ It allows you to exchange with people. อันนี้คือโจทย์นะคะ อ้าวดูก่อนอันนี้คือโจทย์ และเสร็จแล้วเขาให้มาตัวเลือกมาสี่ข้อ หนึ่ง usernames username คืออะไรคะ ชื่อผู้ใช้นะคะ อันนี้คือถ้าเราเล่นพวกอินเทอร์เน็ต บรรดารู้จัก username ไหมลูก เวลาเราจะล็อกอิน สมมติว่าเราจะเข้าพวกอีเมล พวกอะไรพวกเนี้ยค่ะ เราก็ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าอะไรคะ username กับอะไรคะ username กับ password เก่งมาก อ่ะ ก็จะเป็น choice ข้อสองพอดี password ข้อสามคือคำว่าอะไรคะอ๋อดีมาก addresses และ C messages ข้อนี้เราเห็นชัดมากเลยจากโจทย์ที่มันขึ้นมาว่า เราต้องมีความรู้เรื่องของอะไร ดีมาก ต้องมีความรู้ในเรื่องของคำศัพท์ และก็ต้องมีความสามารถในการที่จะแปลได้ อ้าว username ได้ password ได้นะคะ address ได้ไหมละแมได้ไหมคะ แปลว่า ถ้ายังไม่ได้จดคำนี้ไปกาแรงๆไปอีกหนึ่งร้อยดอกจัน คือแปลว่า ที่อยู่จดแรงๆนะคะ เป็นคำนามเนี่ยแปลว่าที่อยู่นะคะ และคำว่า message แปลว่าอะไรคะ ปันดา ปันดาค่ะ message แปลว่าอะไรคะ ปันดา message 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 แปลว่าอะไร message ส่ง message อะแปลว่าส่งอะไร คนไทยเรียก message อะ message คือ ข้อความจดแรงๆเหมือนกันที่ยังไม่ได้คำนี้ อ้าวกีตาร์กาฟิลทวนให้พี่ซิคำที่สามคือแปลว่าอะไรคะ ที่อยู่แล้วอันนี้ล่ะคะคือ ข้อความอ้าวโอเค ทีนี้เราลองดูสักนิดหนึ่ง อ่านตามนี้เลย เขาบอกว่า email is your personal connection to the internet. Personal connection แปลว่า การเชื่อมต่อแบบ personal คือส่วน ส่วนตัวอ่าใครยังไม่รู้คำศัพท์จด person แปลว่า บุคคล personal คือส่วนตัวนะคะ ได้ไหมคะอ่ะพี่ลูกคิดจดเลยนะครับ พี่โอมจดเลยนะครับ คือตรงนี้กรณีถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าอีเมลคืออะไรอ่ะเราไม่ต้องมาอ่านซ้ำก็ได้นะ ก็แบบเหมือนกับไปเลยก็ได้เข้าใจไหมคะ แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าอีเมลคืออะไร ตอนนี้รู้ไหมคะ รู้จักอีเมลไหมคะ ฮะ รู้จักไหม เออ อีเมลทุกคนต้องรู้จักก็คือการส่งจดหมายทางคอมพิวเตอร์ใช่ป่ะ นะคะ และเขาบอกว่า it allows you it แทนอะไร it แทนอะไร it ต้องแทนอีเมล รู้ได้ยังไง สรรพนามมักจะแทนคำนามที่อยู่ด้าน หน้า หน้า หน้านะคะอ่ะ it allows you to exchange allow แปลว่า อนุญาตอย่าอ่านว่า allow นะลูก เพราะมันคือ allow ไม่ใช่แปลว่าต่ำทั้งหมดไม่ใช่นะคะแล้วแม่คะ allow แปลว่าอะไรคะ allow allow เท่ากับ permit แปลว่าอะไรแล้วอะนุอนุอะไรคะ อนุญาตค่ะ จดไปเลยค่ะ วันนี้คำศัพท์ที่หนูควรได้นะคะ คือ นี้ นี้นะคะ personal ก็ควรได้นะคะ แล้วก็มาเป็น allow เท่ากับ permit นะคะ แปลว่าอนุญาตนะคะ It allows you to exchange exchange แปลว่าอะไร exchange เออ แลก แลก แลกเปลี่ยน เคยเห็นไหมเวลาเราไป exchange ตามห้างคืออะไร แลกอะไรคะ แลกอะไรคะ ตามห้างตามสนามบิน แลกเงิน อ่า แลกเงิน exchange นะคะ คำว่า change แปลว่าอะไรน้องละแม นี่ตัวนี้รู้สึกว่าเราจะเรียนกันคัดวันธรรมดา change แปลว่า เคย เคยได้ยินป่ะ seasons change seasons change season แปลว่า season ฤดู ฤดูมันทำไมคะ ชื่อหนัง ชื่อหนัง เออ เปลี่ยนแปลง เอา change ก่อนเลยแปลว่าเปลี่ยนแปลง คือวันนี้ต้องได้ change กลับบ้านไป change แปลว่าเปลี่ยนแปลง ส่วน exchange แปลว่าอะไร exchange เออ ก็คือการแลกเปลี่ยน exchange คือการแลกเปลี่ยน โอเค เอาใหม่นะคะ change แปลว่าอะไรคะ เปลี่ยนแปลง ถ้าเป็น exchange คืออะไรคะ แลกเปลี่ยนค่ะ และขออีกหนึ่งความหมายของคำว่า change ค่ะ ถ้าเป็นคำนาม โอกาส อันนั้น chance เราคุยกันคนละเรื่อง chance แปลว่าโอกาส ไม่เป็นไร อย่างน้อยๆ เราก็อ้าวโอเคเคยรู้คำนี้มาก่อน ขอ change อีกความหมายดึง ถ้าพี่พูดบอกว่า keep your change แปลว่าอะไร เงินทอนดีมากปรบมือให้พี่ลูกคิดหน่อยค่ะ เออ เงินทอน change แปลว่าเงินทอนได้อีกด้วยนะคะ เงินทอน เช่น สมมุติว่ามีบ่อยใช่ป่ะ แล้ว <laughs> แล้วเขามาเก็บตังค์พี่ใช่ป่ะ แล้วมันก็มีเงินทอนอยู่ ห้า บาท สิบ บาท แล้วพี่ก็บอกว่า เฮ้ย ไม่ต้องทอนให้ฉันหรอก พี่ก็จะพูดว่า keep your อ่า ใช่ ประมาณนั้นนะคะ keep the change อย่างนี้ก็ได้นะคะ ประมาณนั้น change แปลว่าเงินทอนได้ด้วยนะคะนะผ่านนะอ่ะทีนี้จริงๆ อันนี้เราสอนไปอย่างนั้นเอง แต่จริงๆ exchange ก็คือแปลว่าแลกเปลี่ยน เราแลกเปลี่ยนอะไรกับคน เราจะแลก password เลย เราแลกอะไรคะ ตอบ ข้อ สี่ เป็นข้อที่ถูกต้องอ่านว่าคำนี้อ่านว่าอะไรคะ message message messages นะคะ จะมีอีกคำหนึ่งที่มันใกล้กันอ่านี้เป็นคำศัพท์ให้เพิ่มเติมนะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้ คือคำว่า เร็วๆ อันนี้เจอที่ไหนอันนี้เจอที่ไหน ในโทรศัพท์ ในโทรศัพท์เจออันนี้ จะเจอ message แล้วอันนี้เจออะไร เจอที่ไหน เปิด เปิดอ่ะเปิดที่โทรศัพท์มือถือดูว่าคำนี้แปลว่าอะไร คำนี้แปลว่าอะไร คำนี้แปลว่าอะไรเร็ว ไม่ใช่ ไม่ใช่ กด กด เอากดหาดิกในโทรศัพท์ ไหนๆมีโทรศัพท์แล้วใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ แปลว่าอะไรคะ M A S S A G E แปลว่า แปลว่าเอาคนอื่นอ๋อยังมีข้างหน้า สอง สอง สองคนข้างหน้าหาได้แล้ว คนอื่น เจอยัง สรุปยังหาไม่เจอ แปลว่า เออ จะแปลว่านวดค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้อะไรคะ message อันนี้คืออะไรคะ <laughs> massage แปลว่า นวด จะเคยเห็นไหม นวดเท้า พูดว่าไง นวดเท้า massage massage เท้า เฮ้ย เร็วเร็วนวดเท้า นวดเท้า ฮะ นวดเท้า ฟุตค่ะ foot massage โอเคไหมคะ เป็นฟุตค่ะ ได้ไหมคะลูก นะคะ วันนี้ได้คำศัพท์เพิ่มไปมากมาย โดยเฉพาะคำที่มันมีหลายหลายความหมาย โอเคปะ เดี๋ยวเราจะไปลุยทำข้ออื่นกันต่อนะคะ และเหมือนเดิมก่อนที่เราจะล่ำลาเรื่องไลฟ์สด เราก็จะบอกว่า อ่าใช่อย่าลืม เฮ้ย เราพูดช้าไปหรือว่าอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์แล้วก็กด กดแชร์กดไลค์แล้วกดอะไรก็ได้ที่พึงจะมีในปุ่ม กดแชร์กดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็สำหรับน้องๆที่อย่าลืม สิบสี่ กุมภาเรามีนัดกันว่าจะส่ง ผลงานสำหรับคนที่อยากจะได้ อะไร อยากจะได้อะไร เออรูปของที่ระลึกจาก บี เอ็น เค ซึ่งในนี้ก็จะมีหลายคนแล้วที่ส่งเนาะนะคะ แต่ถึงแม้ว่าจะจะแบบยังไงก็ตามขอให้พวกเราขยันต่อไปเพราะว่าตอนนี้จะสอบอะไรแล้ว จะสอบปลายภาคนะคะ ถ้ามีหัวข้ออะไรปลายภาคก็อย่าลืมค่ะ เขียนมา เออ เดี๋ยวก่อนถามก่อน อันนี้เราคุยนอกเรื่องแล้ว อันนี้จบไลฟ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ถามว่าอาทิตย์ที่แล้วสอบเรื่อง will going to เป็นไงบ้าง เออ แล้วสอบเมื่อไหร่ อ๋อ แต่คือว่าไม่เข้าใจเฉยๆ แล้ว outline ตารางสอบปลายภาคมายัง แล้วจะมีเรื่องไหนพิเศษเปล่า ยังไม่ มีแค่ will going to ที่เหลือเอาตัวรอดได้หมด จะติวเรื่องไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอย่างนี้ละกัน เริ่มตั้งแต่อาทิตย์หน้า เดี๋ยวจะให้ทุกคนเอาหัวข้อที่จะสอบปลายภาค มาเริ่มติวตั้งแต่ณบัดอาทิตย์หน้าเลย ตามนั้นนะ เราจะเริ่มติวเลย อาทิตย์นี้เนี่ยถ้าเกิดใครมีก็แจ้งออกมาเลยได้นะคะ
ของหนูภาคภาษาอังกฤษวันที่
แจ้งเลยไหม
ค่ะ
เออ เดี๋ยวแจ้งเลยไหม เอาแจ้งเลยไหม แจ้งเลยไหมสำหรับหัวข้อของโนเบลมีอะไรบ้าง อ่ะว่าไงว่าไงอ่ะ ขอความเห็นของแต่ละคน
ข้อสอบ chapter test มาให้ แล้ว teacher ก็จะค่อยๆแบบไป adapt ทาง chapter test
เป็น chapter test ของโนเบลมีอะไรพิเศษไหมครับ มีอะไรพิเศษไหมของหนูอะเรื่องอะไรบ้าง grammar ไหนยกตัวอย่าง